ย้อนไปในช่วงสงครามเย็นครับ ตอนนั้นสหรัฐเคยคิดที่จะจัดฉากโจมตีประเทศตัวเอง เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการโจมตีคิวบา ย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ตอนนั้นฟิเดล คาสโตรพาคิวบาเข้าสู่เส้นทางสังคมนิยม และกลายเป็นคอมมิวนิสต์แบบเต็มตัว ส่งผลให้สหรัฐเนี่ยเริ่มกังวลครับว่าคิวบาเนี่ยอาจจะกลายเป็นฐานทัพสำหรับเซตขีปนาวุธให้กับสหภาพโซเวียตก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าตัดไฟได้ตั้งแต่ต้นลมก็คงจะดี แต่ปัญหาก็คือแม้สหรัฐจะอยากบุกโจมตีคิวบามากแค่ไหน แต่สหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้อยากถูกตราหน้าว่าเป็นคนก่อสงครามอยู่ดี ทีนี้ครับพลเอกไลแมนเลมนิสเซอร์ซึ่งเป็นประธานคณะเสนาธิการร่วมสหรัฐในตอนนั้น ได้ปิ๊งไอเดียจึ้งๆขึ้นมาที่เรียกว่าโครงการ Operation Northwoods และแผนก็คือสหรัฐเนี่ยต้องจัดฉากก่ออาชญากรรมใส่ตัวเอง ทั้งระเบิดเรือรบจี้เครื่องบินพลเรือน แล้วก็ก่อการร้ายใส่พลเรือนของตัวเอง แล้วจากนั้นครับก็ออกมาแถลงว่าแกแน่ๆคิวบาแกเป็นคนทำใช่ไหมแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งครับที่ เจ เอฟ เค ครับปฏิเสธทันควัน พร้อมกับบอกว่านี่บ้าหรือเปล่า กูไม่เอาด้วยคนละเพื่อนเอ้ยท้ายที่สุดครับพลเอกไลแมนเลมนิสเซอร์ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่ง แม้ว่าในตอนนั้นครับโครงการ Operation Northwoods จะไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาในทันที แต่ว่ายังไงยังไงความลับก็ไม่มีในโลกอยู่ดี โดยเอกสารโครงการเนี่ยถูกนำมาเปิดเผยจนได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เล่นซะประชาชนโคตรอย่างเหวอ แล้วก็คิดว่าเออโชคดีนะที่ เจ เอฟ เค ไม่เอออห่อหมกไปกับเขาด้วยนะ